ผมมาถ่ายคลิปนี้เพราะว่า ผมเบื่อเสียงจากข้างบ้าน มันร้องทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เลยต้องมาถ่ายคลิปนี้ลง YouTube ต่อ ผมก็จะไปถ่ายข้างนอกเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไม่รู้สิ บางทีอาจจะมีอะไรใหม่ๆอยู่บางจุดหน้าบ้านหรือหลังบ้าน แต่หลังบ้านสุดผมไปไม่ได้ ที่มันมีแบบที่ผมบอกว่ามันมีบ้านร้างผมไปไม่ได้ ก็ผมก็จะไปตรงหน้าบ้าน แล้วก็จะไปถ่ายตรงแถวๆนั้น ก็คุยกับทุกคนไป โอเค เราอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเราก็จะเดินไปต่อ ผมทำอะไรดี มาดูปะ มาดูข้างบ้านเขาเหมือนเดิม ไม่รู้ ไม่มีอะไรทำ ผมไม่มีอะไรทำก็จะมาแบบเนี้ย นั่นแหละทุกคน สาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากจะทำคู่กับเพื่อนคนอื่นเท่าไหร่ มด ตรงนี้มันก็ไม่ค่อยมีมดนี่หว่า แล้วมันมาได้ไง มือกูเหรอ มือกูเหนียวเหรอ ก็ไม่เห็นมี กูโดนเกลียด ก็ขอโทษทุกคนด้วย ที่ผมอาจจะไม่ลงคลิปวันเสาร์ แต่ผมจะพยายามลงให้ได้ เพราะว่าผมต้องทำการบ้าน โอ้ไม่นะ การบ้านกูมีอีกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นการแจ้งเตือนของ TikTok ผมไหม เพราะว่าผมเผลอไปกดไลค์ TikTok คลิปใดคลิปหนึ่งไป แล้วก็ผมว่าถ้าผมพลาดไปกดอย่างอื่นนิดนึง ผมก็น่าจะต้องปิดคลิปเลย เพราะผมไม่อยากอธิบายใหม่ มาทำไมผมไม่เอาที่ตั้งมาวะ จะได้คุยกับทุกคนได้ แต่ผมว่ามือเนี่ยทำได้ดีกว่านะ ใครที่มึนหัวก็ขอโทษด้วยนะ ที่จริงกูก็มึนหัวเหมือนกัน ก็ข้างบ้านเขาก็จะทำอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้อะ น่าจะทำเกี่ยวกับอาหารนะ ไม่ก็อะไรนี่แหละ ว่าทำไมตอนเย็นกูรู้สึกว่ากูง่วงจังเลยเนี่ย โอเคครับ ข้างบ้านเขาก็ทำอาหารอยู่นะครับผมก็ใช่ยินดีกับเขาด้วย เขาถูกอัพลง YouTube แล้ว แต่ผมขอไปเอาที่ตั้งสบายไว้ก่อน ข้างบ้านเขาเรียกกู ครับ เขาขอเป็นเพื่อนผมนะเขาชื่อ อะไรไม่รู้กูจำ แต่ผมตอน คือเขาขอชื่อยูทูบผม ก็ เขาอาจจะไม่เจ็บเพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็น YouTube รายใหญ่ ผมเป็น YouTube แบบช่องเล็กๆนะแต่ยังไม่เล็กมาก ยังไม่ถึงแบบไม่มีผู้ติดตาม ผมมีผู้ติดตาม200กว่า โอ้ยชิบกูต่อยทำไมวะ ก็ ผมไม่ค่อยอยากจะบอกช่อง YouTube เท่าไหร่เพราะว่า เอาจริงมันก็ไม่ ได้เท่าไหร่หรอกเพราะว่าช่อง YouTube ผมมันเป็นช่องเล็ก ผมหาคอนเทนต์ไม่ได้ช่วงแรก แต่ตอนนี้ผมหาคอนเทนต์ได้แล้ว หนึ่งคือคุยกับคนดูสองคือผมอาจจะไลฟ์สดในเร็วนี้ แต่ไม่ต้องห่วงทุกคนผมน่าต้องไลฟ์สดได้นาน ไม่2 วัน ไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะครับผมเพราะว่าเราหยุดเพิ่มมาอีก2 วัน ก็ผมไม่รู้ว่าผมเอานี้มาทำไมแต่ ผมคิดว่าผมก็น่าจะถ่ายไปเรื่อยๆ เพราะผมเอาง่ายคือผมไม่มีคอนเทนต์แล้ว รีวิวของก็ทำไปแล้วรีวิวอาหารก็ทำไปแล้ว พูดคุยก็ทำไปแล้วเหลือแค่ไลฟ์สดกับ ทำ TikTok ที่จริงอ่ะผมทำ TikTok ไปแล้วนะแต่ มันถูกแบน ไม่รู้ทำไมมันถูกแบนเฉยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหลังบ้านที่มันมีว่าว มาตรงนี้แล้วก็มีของเด็กที่นอนของน้าผมแต่ น้าผมที่นอนมันระเบิดไปแล้วก็ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้รีวิว ก็คือไอ้ฟูกที่ทุกคนเห็นในห้องเนี้ยแหละ ใช่ห้องเนี้ยแหละคือ ห้องน้าผมเป็นคน ซึ่งขอโทษทีที่ผมถ่ายได้แค่15 ที นะครับผมยังไม่ได้เด็กแต่ผมรู้สึกดีที่ผมถ่ายแค่15 ทีเพราะว่า เอาจริงกูเหนื่อยแหละ แล้วผมคิดว่าวันเสาร์นี้ กับวันอาทิตย์ที่จิมก็บอกไปแล้วนะว่าผมจะ react Solo Thailand ก็ ไม่มีอะไรทำเลย โอ้ยทำอะไรลงไปวะเนี่ย ทำไม ก็เนี่ย ยูทูบเบอร์ไม่มีคอนเทนต์ ต้องหาคอนเทนต์ในชีวิตดู โอ้ย นี่ คอนเทนต์ใหม่ตี โอ้ยยิงกระดูกกูลั่นด้วย ขอบปาก ก็ทางนี้ก็เป็นทางของผม ซึ่ง เสียงเหี้ยอะไร ผมคิดว่าอีกไม่กี่ทีฝนก็จะตกแล้วนะ ก็ผมจะถ่ายเรื่อยๆนะคอนเทนต์ไงคอนเทนต์ โอ๊ย เออวะทำไมผมลืมไปวะมันมีโซ่ด้วยครับ ผมไปโดนมันก็เหม็น โหเฮียกลิ่นขี้ กลิ่นขี้ชัดๆเลย ไม่รู้ทำไมนะแต่ผมคิดว่า อาจจะต้องถ่ายไปเรื่อยๆส่วนนี้ก็คือเพื่อนใหม่ผมเอง บ้านอยู่ใกล้ๆกันก็เลยเป็นเพื่อนกัน ส่วนอีกคนนึงเคยบูมาอยู่โรงเรียนเดียวกับผมมาอยู่นู่น บ้านไม้นะทุกคน ก็ผมคิด ฮะ เราอยู่กับตากับยายแล้วก็มีน้า3 คน1 คนจะอยู่ที่นี่อีก2 คนจะอยู่นู่น แล้วก็พ่อแม่ แล้วก็เพื่อนที่มันอยู่ตรง ปากซอยตรงนู้นอะ อยู่บ้านต้นไม้ใช่มันอยู่บ้านต้นไม้ ตรงนู่นอะ แต่แถวบ้านแต่แถวเห็นบ้านที่มันเป็นไม้ไม้ไหม ใช่นั่นแหละบ้านไอ้บูม ใช่วันนี้มันไม่มาเพราะมันไม่สบาย วันนี้มีการเลือกประธานนักเรียนด้วย
โรงเรียนเรายังไม่เลือกเลย ใครได้เป็นประธาน
เบอร์ 4ใช่เบอร์ 4ว่าไงลูก <laughs> ผมคิดว่าอีกไม่กี่นาทีผมก็น่าจะต้องเข้าบ้านเพราะว่า ฝนกำลังจะตกแล้วเมฆมืดกำลังมา ก็นะ ชีวิตคนเรามันไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้ยาก ทำไปเรื่อยถ้าถึง100,000ผมสัญญาว่าผมจะทำคอนเทนต์ให้ดีกว่าเดิม เอาง่ายแบบ ทำคอนเทนต์ที่แบบ ง่ายๆอะเช่นแบบโอ้โห แต่ผมจะไม่ทำผิดพลาดแน่นอน ผมจะไม่ทำผิดพลาด ก็นะสมมติที่ผมเอาไปลองเผื่อ ฝน เผื่อ ว่าน้ำไม่ไหลผมก็เลยจะต้องเอาไว้ตรงนู้นก่อนเพราะบ้านผมชอบน้ำไม่ไหลตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไร อะไรกัน ก็ ตรงนี้ก็เป็นต้นนะ ก็ มี ที่จับปลาตรงนี้ ก็มาอยู่เนี่ยแหละ แล้วก็ ถ้าฝนเริ่มตกแล้วผมรู้สึกว่าผมก็น่าต้อง หยุดถ่ายคลิปเพราะว่า ผมจะต้อง ว่าผมอาจจะพูดเพราะ ผมพูดไม่รู้เรื่องแน่นอน ถ้าฝนตกมาฝนมันจะบังเสียงผมหายหมดเลยแล้วผมก็จะไม่เห็นข้างบ้าน ใช่ไม่เห็น ถ้าฝนเริ่มตกปุ๊บผมจะคลิปนี้จะตัดจบทันที ถ้ามันไม่แรงมากผมก็จะถ่ายต่อ เจ็บตา อ๋อไอ้เหี้ยกูตกใจหมดไปแค่นี้ถ้าเป็นงูแล้วกระชากลงมาแล้ว กระชากลงมาก็ใช้เบ็ดตกปลาเมื่อกี้นี่ที่นี่ตี โอ้รองเท้า ของน้าตู ใส่ไม่ได้ไม่ใช่ไซส์ตู แล้วก็ ตรงนี้ก็สามารถขยับได้อย่างนี้เลยครับผมก็คลิปเดียวผมได้บอกไปแล้วนะ เพราะมันไม่ได้หนักอะไรมาก สำหรับผมนะสำหรับผมแต่สำหรับข้างบ้านก็น่าจะหนัก ผมรู้สึกว่าฝนก็จะตก ว้าว โคตรเท่เลยบัก เออจริงมันก็รู้สึกแบบ งงเหงานะแต่มันก็ไม่ได้เหงาอะไรขนาดนั้นอะ เราคิดว่า ผมคิดว่านะตัวผมคิดว่าผมภูมิใจที่ผมมาถึงจุดนี้ การทำเป็นยูทูบเบอร์ เนี่ยสิ่งที่ฉันต้องการ เนี่ยสิ่งที่ฉันค้นหามาตั้งนาน ในสุดฉันก็เป็นยูทูบเบอร์ นี่เห็นไหมตรงนี้ผมต่อยแตกเข้าไปนี่เป็นไหมนี่ต่อยแตกปังนี่ ไม่ทำไมเราก็เอาตะปูมาเจาะตรงนี้หรือว่าเอาอะไรเนี่ยมาเจาะ เอาค้อนปังปังปัง จบเลย ก็ตรงนี้จะเป็นต้นลำไยนะของ หรือต้นชื่ออะไรวะน่าจะต้นลำไยของน้าผมชื่อว่าน้ากวางนะ น้าผมปลูกไว้ส่วนตรงนู้นก็เป็นของน้าตี อันนี้ของยายกับน้าฝ้าย ส่วนของผมเลี้ยงสัตว์แต่ตายหมดเลยนั่นแหละ สุดยอดเลยฝนจะตกแล้วสุดยอดเลย ฝนยังไม่ตกผมยังไม่เข้าบ่อน ก็ เข้ามาเข้าตาตากผ้าฝนตกหมดแต่กูไม่ได้ตากอะไรเลยดูโคตรฉลาดนะ เขาเรียกว่า IQ 100 125 บวก ก็ ไม่มีอะไรทำเลยนี่ก็คือรถ นี่ กูเฮียเสียงดังฟังชัดไหมนะมึง นี่อะ ทุกคำตีเท่ากันนะแต่นิ้วอาจจะไม่ครบผมไม่อยากเตือน โอ้ อันนี้น่าจะสุด โหใช่ไหม ไม่แค่กูกดก็สั่นไม่สัก ผมว่า ตอนโตขึ้นไป ผมมีความฝันที่อยากเป็นยูทูบเบอร์รายใหญ่ มีตังค์เยอะๆดูแลพ่อแม่อะไรพวกนี้ผมไม่ได้ มีอะไรเลยมากหรอก แต่ข้างบ้านก็ ขนของหนี หมดเลย เพราะว่าเขารู้ว่าฝนกำลังจะตกแล้ว ฮะ ดูข้างบ้านแล้วเขาสุดจางเลย
ฮะ
หยอดเหรียญเหรอ
ไม่เขาจะให้
ตาผมไม่เป็นไรใช่ไหม ตาผมเหมือนแดงๆปะ ผมไม่รู้ เราทำอะไรต่อเราทำไม่ได้ ฝนจะตกแล้ว แล้ว ผมน่าทำอะไรไม่ได้อีกเลย ตรงนั้นก็ ย้ายรถมา ขี่มอเตอร์ไซค์ เชเดอร์ เยเดอร์ เยเดอร์โคตรเท่ เยเดอร์ โคตรเจ๋ง ขยับรถมันจะขับรถปะเนี่ย น่าจะขับรถว่าไง ไม่เจ้า ผมคุยกับหมาตัวเอง โอเคไม่แมงวันมาจากไหนวะ ก็ เขาไปแล้ว Frontier take me home to the fair I do take me take me Mama take me home country roads ผมว่าเขาก็น่าเป็นแบบนั้นแหละ แบบขับรถไปถึงสองทีก็ บุ้มลงไป เพราะต้องเข้าใจด้วย ว่าตรงนี้สภาพพื้นที่มันแย่ มันแย่มาก แล้วเราจะถ่าย EP 2วันนี้เลย แล้วมันก็จะไปลง ช่วงกลางคืนนะ ใครที่อยู่สักประมาณ 1-2 ทุ่มหรือไม่ก็ตอนไหนก็ได้อะ ก็ของผมนะผมจะลงตอนไหน แต่ตอนนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ อันนี้เป็นแค่ EP 1นะอย่าลืม